ทางไปสู้บอสใหม่นะครับผม เดี๋ยวสู้บอสตัวนี้นะ ดูเหมือนตัวนี้จะเป็นธาตุไฟนะแต่ก็ไม่ใช่ ให้ทุกคนวาร์ปมาตรงนี้เลยนะครับผม วาร์ปมาตามผมนี่เลยจุดนี้นะ ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย หลังจากนั้นให้ทุกคนลงไปข้างล่าง บอสมันก็จะอยู่ข้างใต้นั้น
Need a surfboard? Skyward!
ผมบอกไว้เลยนะ ตัวนี้มันใช้ตะกรุดสายฟ้า ลาก่อน บ๊ายบาย
As one with wind and cloud. Squall and Fury.